ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับผม
ครับ
ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาท่องเที่ยว สายวัดสายวาและสาย ฐานปฏิบัติ
คุณธรรม
คุณธรรม แต่ ปฏิบัติแบบไหนล่ะคะ ปฏิบัติแบบสยองที่ทุกคนยังไม่เคยรู้จัก
อือฮึ
ที่1 2 3 4มาเนี้ยนั่งอยู่นี่5 คนนะคะ เราผ่านมาแล้วนะคะ
ครับ
วิกฤต ผีหลอก
ถูกครับผมสายปฏิบัติธรรมต้องเจอ
ต้องเจอ
นะ
ใครอยากเจอของจริงต้องตรงไหนคะ
ตรงนี้เลยวัดป่านะฤาชานะครับ
วัดป่านะฤาชา
ที่นี่ สายปฏิบัติธรรม ต้องมานะแนะนำมากเลยนะครับอยากจะบรรลุอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ แล้วจะรู้ว่าที่นี่ไม่เหมือนใครนะคะ ที่ไม่เหมือนที่สุด เราจะเริ่มจาก แนะนำก่อนค่ะ
ครับผมเก๋นะครับอ๋อฝั่งโน้นนะอ่ะเริ่มฝั่งโน้นเลยนะครับ
จากฝั่งนู้นจากฝั่งนู้น แนะนำจากฝั่งนู้น
อ๋อสวัสดีครับผมแสงครับผม
หลินพี่หลินหลิน
หลินครับหรือชื่อหลินนะลิ้นเหลืองนะ ฉายาผมเอง
นี่เนี่ยค่ะ
ครับผม ท่านต่อไป
พี่อ่ะพี่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
อ๋อเขารู้อยู่แล้วเจ๊หมวยเบิกบานค่ะ
ตุกตุย
อันนี้อาจารย์เต่านะครับ
นามสกุลอะไร
ไม่มี เต่า คานต้วมเตี้ยมเนี่ย
อ่า
อายุมั่นฝันยืนเต่าอายุยืนอยู่แล้วเต่ามีดีอะไร
กระดองแข็ง
อืม
ไม่ใช่ เต่าเดินหน้าอย่างเดียวเคยเห็นเต่าถอยหลังไหม
อ่า ไม่เคยครับ
<laughs> เต่ามีดีขนาดนี้อายุยืนเดินหน้าอย่างเดียว
อืม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะแล้วคุณแนะนำชื่อด้วยค่ะ
ฮะฮะ
สวัสดีครับชื่อปั่นป่วนครับ
ชื่อปั่นป่วนจริงๆเหรอเนี่ย
ชื่อเล่นครับ
โอ้เธอนี่มันร้าย
เฮ้ยยาวแล้ว
เธอมาออกข่าวตำรวจและท่องเที่ยววันนี้นี่เธอร้ายนะนี่นึกว่าพูดเล่นนะชื่อปั่นป่วนจริงๆด้วย
อืม
ชื่อปั่นป่วนครับ
ใช่ครับผมเก๋พาจิตนะครับวันนี้ก็จะมาจิตปลวงที่นี่นะครับจะมาบรรลุจิตที่ป่านะฤาชาวันนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้เล่าแต่ละจิตแต่ละคนนะคะว่า อย่างวันนี้อย่างเมื่อคืนเนี่ยสดๆร้อนๆนะคะนี่ เจ๊หมวยเบิกบานเมื่อคืนนี้โดนอะไรคะ ไปนั่ง พอตอนไปนั่ง หันหน้าไป ทางโลงศพ
ครับ กี่โลครับ
สามโลง
โอ้ยจัดเต็ม
สามโลง ข้างๆ ข้างๆข้างๆข้างหน้า พยายามนั่งตัวให้ตรงที่สุดตั้งแต่พอ เขาปิดไฟให้
ครับ
แล้วเขาก็ทิ้งเราเลย
อือฮึ
แล้วเราก็นั่ง นั่ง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  กลิ่นแรกที่ได้ กลิ่นเหม็น เหม็นซากศพ
อืม
เหม็นเน่าเหม็นเน่าคนตาย แล้วหลังจากนั้น พี่แรปเลยคาถาสวดพี่
ครับ
พี่มาแรปเลย
รับยังไงครับ
เร็วแล้วสวดรัว
อืม
เริ่มมาตกใจ
อ่า
กลัวนั่นแหละ
เริ่มแรกมาด้วยกลิ่น
มาด้วยกลิ่น สักพักหนึ่งอ่ะพอรัวๆมาละเป็นกลิ่นดีเป็นกลิ่นธูปหอม
อืม
แต่พอนั่งๆไปอีก ลมพายุไม่รู้มาจากไหน
อืม
ทั้งที่เขาบอกว่าไม่มีลมไม่มีพายุด้วยเมื่อคืนนี้
วันนั้นคือฝนตกไหมฮะ
ไม่ตก
คือฟ้าโปร่งเลย อยู่ๆก็มีพายุมา
ใช่
อ่ะอ่า
แล้วก็เติงตั้งเติงตั้งเลยบนหลังคา
ครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับมีคนพายเรือหาปลา
อืมตรงนั้นมีแม่น้ำไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันได้ยินแบบนั้น
ได้ยินเสียงคนพายเรือ
ค่ะ
โอ้โห
นี่คือประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ ผ่านมาได้ เขาถือว่าผ่านแล้วเขาแต้มให้ผ่านแล้วเรียบร้อย
อันนี้ไปร้านไหนมาครับเมื่อคืน
<laughs> ไปดูหนังกลางแปลงมา
อ๋อครับผม
<laughs> ค่ะอ้าวขอบคุณ
ของผมนะ
ค่ะ
เรื่องเนี่ย
เอาเรื่
มันเกิดเมื่อประมาณ
องแต่งดีกว่าไม่เอาเรื่องจริง
เอาเรื่องแต่งนะผมจะไม่พูดเรื่องจริงนะครับ
<laughs>
คือผมเคยมานั่ง เมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะก็คือมานั่งนี่แหละสภาพที่มาคือวัดยังไม่เจริญเท่านี้ตอนนี้คือวัดเจริญมากนะฮะด้วยการที่คนทำบุญเยอะนะแล้วก็ศรัทธา แต่ก่อนที่ผมมาดินยังเป็นสีแดงอยู่เลยเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับก็คือมาที่นี่ก็ได้มานั่งกับ อาจารย์ใหญ่นะครับในป่าช้านะของวัดนะครับก็เข้าไปนี่แหละ บรรยากาศเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่วัดเนี่ยเงียบสงบ
เยี่ยมมาก
แล้วก็บรรยากาศคือบรรยากาศดีอะ ลมเย็นแต่เมื่อถึงตกกลางคืนบรรยากาศนี่คือจะเปลี่ยนไปเลย
อีกเรื่องหนึ่ง
อึมครึม
อีกแบบหนึ่งเลยนะมันเหมือนหนังคนละม้วน
ใช่
เออ
ใช่ไหมฮะ
เหมือนเราอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย
ถูกต้องครับเหมือนเราอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยมันเปลี่ยนไปมากเลยนะ
ใช่
อืม
บรรยากาศคนบรรยากาศ
คนละอารมณ์กันเลย
ใช่ครับผม
<laughs>
มันจะเงียบแล้วก็วังเวงมากและยิ่งเข้าไปในป่าช้าเนี่ยนะวันนั้นจำได้เลยว่าเข้าไปเนี่ยอาจารย์ใหญ่มีอยู่สองคนนะ
อืม
เป็นผู้หญิง
ครูใหญ่
สองผู้ใช่ครับผู้ใหญ่ สองคนนะครับผมผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงนะฮะก็อายุประมาณสัก วัยรุ่นแล้วก็ประมาณกลางคนนะวันนั้นผมก็เข้าไปนั่งเนี่ยก็มีแม่ชี พาเข้าไปนั่งก็สวดนะขอให้อาจารย์ใหญ่ออกมาหลอกออกมาหลอนนะ
เนี่ย
อืม
คุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
แม่ชี
ใช่
บอก
แม่ชีเขาเป็น
โอ้
แม่ชีบอก
คนนำ
ปลูกปลูก
ไม่ชีอวยพร
ไม่ชีนักตรวจ
ปลูกปลูก
แม่ชีนำสวด
ใช่
เขาปลูก
อวยพร นะผมก็แบบ
ปลูก
ครั้งแรกด้วยไงแล้วเราก็คือไม่ใช่แบบว่า เมื่อ2 ปีแล้วเราก็ไม่ใช่สายปฏิบัติอะไรพวกนี้นะพอได้ยินแม่ชีบอกว่าให้ออกมาหลอกออกมาหลอนเราก็ชะงักเลยทีเนี้ยแต่ก็ต้องจำใจ พูดตามแม่ชีนะครับก็นั่งไป กฎคือ นั่งให้ครบ2 ชั่วโมงห้ามลืมตาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แค่ต้องอยู่ในกฎเท่านั้น นะผมก็นั่งไป2 ชั่วโมง แต่ไม่ถึงผมนั่งได้แค่ครึ่งชั่วโมง นะครับด้วยความที่เราแพ้ตัวเองในเรื่องความกลัว เราแพ้ตัวเองเพราะเรากลัว สิ่งที่เรา รู้สึกสัมผัสได้มีแค่กลิ่นจะเป็นกลิ่นเย็นกลิ่นหอม ประมาณ 4-5 รอบจะสลับกับ ความกลัวและความไม่กลัวบ้าง จะสลับปนกันไปจะมีความรู้สึกกลัวและไม่กลัวถูกต้องไหมครับ นั่นแหละแล้ว บวกกับเราเนี่ยไม่ได้สายปฏิบัติแล้วเมื่อยมากเลยไม่ไหวแล้วนั่งไม่ไหวแล้วก็กลัวด้วย
อืม
นะฮะก็เลย แหกกฎ
มีแหกนี่กล้าแหกกฎเลยเหรอเขาห้ามนักหนีนักหนา
ถูกครับ ถูกเราแหกกฎ
ทำไมคุณกล้า
เราลืมตาเหรอ
ใช่ครับ เราลืมตา
โอ้โห
แค่นั้นอย่างเดียว
เราลืมตาปุ๊บ
อืม
เราบอกอาจารย์ใหญ่ว่าเรา ไม่ไหวแล้วเราเมื่อยด้วยแล้วก็บวกความกลัวแต่ความเมื่อยมาที่หนึ่งด้วยการที่เราทนไม่ได้
อืม
ผมก็เลยลืมตา แล้วก็ เดินออกมา จริงๆ ผมไม่ได้เจออะไรหรอกนอกจากกลิ่นแล้วก็สัมผัสได้แค่ความรู้สึกแค่นั้นแล้วก็ได้รู้คำรู้สึกว่าคำว่าที่เขาพูดว่าเสียวสันหลังวาบมันเป็นยังไงผมก็เลยรู้จักคำนั้นแบบจริงๆซะแล้วนะฮะ
นี่ของคุณยังไม่มีข้อลงแต่คุณแหกกฎเลย
ถูกต้องครับนี่เป็นเรื่องแต่งที่ผมแต่งขึ้นมาเอง นะครับก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็มาแก้ตัวนะฮะซึ่งผมจะนั่งให้ได้ครบ2 ชั่วโมงนะครับผม
ครับ
ก็อนุโมทนาให้ผมด้วยนะฮะ
อืม
อ่า
สาธุ
สาธุ
อ่ะของคุณปัดป่วน
ได้ ครับผมลุงเป่าเลย
วันเนี้ย วันเนี้ยคุณ เจอแน่ๆเลย คุณรู้จักไหมเหงื่อยางตายอะมันออกอะตบเสื้อดังแชะแชะแชะ
วันนั้นแค่เสียวสันหลังนะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้ยางตายจะออกนะ
ยางตาย
คุณปัดป่วนคุณเจออะไรคะ
ครับก็คือผมมานั่งอ่ะผมรู้ทุกอย่างแล้วว่าจะเจออะไรบ้างผมเป็นคนที่แบบศึกษา
อืม
แบบเฮ้ยไปฟังเดอะโกสมั่งมีการเก็บดอกไม้พระอรหันต์มั่ง
อืม
อืม
พอเราฟังสามสี่เรื่องรวมกันแล้วก็แบบ มันเวอร์ป่ะวะ
อืม
เราเป็น เราอยากพิสูจน์อ่ะเราคนรุ่นใหม่แบบเฮ้ยของแบบนี้มันยังมีจริงอยู่วะ
ใช่
อืม
อ่ะผมก็เลยมานั่งปุ๊บแบบนั่งไปตอนแรกผมว่า ไม่รู้สึกอะไร
อืม
แล้วมันก็จะมีแวบภาพแบบในหัวความจำเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเสียงเคาะโลงนี่หว่า คือสิ้นความคิดเราปุ๊บเสียงเคาะลงมาปึ้ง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 
มาจริง
มาจริงผมแบบเชี่ยมันของจริงว่ะผมก็เลยไม่เอาละน่าจะมีจริงแหละสักพักนึงมันก็แบบกลัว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 จนไม่กลัวพอไม่กลัวมาแบบเฮ้ยถ้าเราไม่เจออะไร เราออกไปมันก็จะไม่มีเรื่องเล่าดิวะ
อืม
นี
มาแบบแอ๊
่
ดเสียงแบบเปิดฝาโลงอ่ะ
อืม
อืม
ทีนี้ไม่ยุบหนอพองหนอแล้วใช่ไหม
ไม่ครับก็คือแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
ชักนึงแบบเหมือนแบบโชคเข้าข้างฝนมันก็ตก
ครับ
เสียงมันก็เลย กลบไปหมดเลย
อืม
มันก็เลยรู้สึกแบบสบายๆ
เทวดามาช่วย
ใช่
เสียงไม่งั้นไม่ต้องกลัวกันนั้น
แต่ผมนั่งนั่งสองรอบเลยนะที่นี่ แล้วก็ไปนั่งที่
อืม
วัดป่าชววรมาแล้วที่พิจิตร
พิจิตร
จะเป็น
อ่ะสุดยอดสุด
หมอ
อีกขั้นหนึ่ง
ยอด
สาธุ
จับมือเหรอ
ใช่เป็นการนั่ง จับมือกับอาจารย์ใหญ่
shake hand shake hand
แทน
shake hand ไอที่พูดนี่คือเรื่องจริงนะคะก็คือจับมือกันกับ
ใช่
ศพ
อาจารย์ใหญ่
ที่
ครูใหญ่
อ่า เป็นศพจริงๆนะคะอันนี้หมวยต้องแจ้งให้ทราบตรงๆนะคะเพราะว่าบางคนมาเดี๋ยวจะหาว่าหลอกมา
ครับ
เป็นศพจริงๆอย่างที่ทุกคนได้นั่ง
อืม
ในโลงเป็นศพจริงๆค่ะเป็นผู้เสียชีวิตแล้วจริงๆ คือเขาฝึกจิต การฝึกจิตให้จิตอยู่กับเราประมาณนี้ค่ะ ต้องมาสัมผัสเองอันเนี้ยแต่คนที่บรรลุจริงๆเลยเนี่ย ท่านผู้นี้ค่ะ
อืมตัวตึง
สุดยอด แนะนำตัวเลยค่ะ
แนะนำไปแล้ว
อันนี้ เตา
เตา
นะ
ท่านต้มเตี้ยม
ใช่
เราทุกปี
ตอนจะเข้ามาปฏิบัติเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เริ่มต้นเลยทีแรกกลัวไหม
เริ่ม
กลัวเหมือนกันกับพวกหมวยเป็นไหม
กลัว กลัว
ครับ
กลัวเหมือนกันใช่ไหมคะ
กลัวเหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องไปพูดถึง ตั้งแต่ด่านกระต่ายหางยาว
อืม
อาจารย์งูนะ
อืมอืมอืม
หรือว่าครูใหญ่
อืม
อืม
ตอนนี้เราก็ว่า พระพุทธองค์อ่ะ บรรลุอ่ะบรรลุอย่างไร พระพุทธองค์นะครับ บรรลุอย่างไร เราก็คงจะเดินตามไปเถอะนะ คงจะไม่ไอ้นั่นหรอกเราก็อายุมาพันนี้แล้ว
ครับ
อืม
อายุเท่าไหร่นะครับ
โอ้60 กว่าแล้วรับการละเกษียณมาแล้วอ่ะ
อืม
ชื่ออะไรนะครับ
เต่า
แล้วก็ ไปทีแรกก็ต้องความรู้สึกไม่แตกต่างกันกับพวกเรานี่แหละเนาะ
ฮะ ใช่ครับตอนแรกก็กลัวกลัวจนคิดว่าโอ้โห
แล้วหลังจากเลิกกลัวเนี่ยหนูถามหน่อยว่า ทำไมถึงอยากไปต่อจนสุด
หมายความว่าอยากจะรู้
อืม
ว่า จะไปสิ้นสุดที่ไหน
จะ
อือฮึ
อืม
ตามไปเขาเรียกว่าตามดูตามรู้ไป
อืม
ค่อยๆตามไป
คือ
ศึกษา
คนจะไม่โกหกไม่ได้เด็ดขาดเพราะนี่ไปมาแล้วทุกจุด
ฮะ
ใช่ครับ
แล้วทุกจุด เฮี้ยนเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันหมด
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เฮ้ย
อือหือ
ผมยิ่งหวั่น
ยิ่งฐานนั้นฐานนั้นยิ่งสูงขึ้นไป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 
เอาแล้วไง
โอ้โห ตอนนี้เราก็ต้องรวบรวมสติของเรา
อืม
ว่าอันนี้คืออะไร แยกแยะให้ออก นี่คืออะไรนี่คือเสียงอะไร เสียงน้ำหยดค้างคาวบิน แบบเราอยู่ในถ้ำนะ จะมีเสียงน้ำหยด จะมีเสียงค้างคาวบินต้องแยกแยะให้ออก
อืม
ตอนนี้ เจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเขาเห็นเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ย เขาก็ จะ เราไปเนี่ยเราไปขอคุณธรรมขั้นหนึ่งขั้นใด ให้สันทะสันดานของข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นด้วยเถิดอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันเป็นการปฏิบัติที่ถ้าใครปฏิบัติได้จริงคือ
ใช่
เขาบอกว่ากุศลสูงมาก
ฮะ ใช
เราจะพ้นวิกฤตต่อให้เราเจออะไรอยู่เราจะพ้นวิกฤตไวมาก
่ ใช่
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
ฮะ
แต่ว่าหลายๆคนที่มาตรงนี้ กล้าพูดแล้วก็มีคนดังมาเยอะแยะดาราก็มา
ครับ
ใช
หลายท่าน
่
อย่างเช่นผมครับ
เพื่อผมเป็นดารา
เอาอันนี้ก็ดาราเหมือนกันค่ะกำลังละคร on air ช่อง 5อยู่นะคะ แล้วก็ ฝากช่องท่านได้เลยนะ ฝากได้เลย
เราฝากก่อนเลย
เจ๊เจ๊มายุรายังมาทอดกฐินวัดนี้เลยเอ้ย
ฝากแล้วนะเจมัจจุรานะคะ
ถ้าอยากเจอลุงเต่าต้องมาที่ไหน
มานะฤาชาอย่างเดียว
อ่า
เพราะอันนั้นมาแบบอย่างคล้ายๆว่า มันไร้อ่ะแบบโทรศัพท์อย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างงี้สมาธิเราก็ไม่มี
อือฮึ
อาจารย์คะหนูถามหน่อย ที่ไปจับมือ shake hand กันกับศพแล้วคุยกันเลย ตอนนั้นมันรู้สึกปล่อยวางที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนั้น รู้สึกว่า กลัวที่สุด
เอ้า <laughs> มันกลัวที่สุดอยู่แล้วมันขั้นไหนแล้วอันนั้น
อืม
หมายความว่าขั้นแรกเนี่ย ที่ว่าน้องๆเนี่ย
ครับ
เขาไปนั่งน่ะ
ครับ
ทีแรกทีสองเนี่ย
แล้วที่ไหนต้องถึงขั้นว่าต้องได้จับมือกันละจับมือคุยกันกับคนในโรงแล้วอย่างเงี้ย
จับมือ อันนี้ไม่ได้จับมือนอนกอดอาจารย์ใหญ่เลย
โอ้โห
เอาหน้าหนักก็จับมืออีกนะ
<laughs> หนักหนักกว่าหนักกว่า
อุ่นเลย
เอาแล้วไง
อบอุ่นเลยทีนี้อืม
ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยว้าวุ่นอีกต่างหาก
<laughs> ก็บอกว่า ใช่บอกแม่ แม่ดุนักเหรอ ไหนลุกขึ้นมาเนาะไอ้ลุกขึ้นมาคุยกับผมสิ
อ่า
อืม ไม่ลุกสักที อย่างนั้นนอนคุยกันได้ไหม ผมนอนใกล้ๆกับข้างๆแม่นี่แหละ
อืม
<laughs> เราก็
เกิดอะไรไหม
เกิด
เป็นยังไงเล่าหน่อยอยากรู้
เกิดคือหมายความว่า ปัญญาเกิดคิดออกคิดได้คิดดีคิดเห็นคิดงาม
ครับ
ความหลอนนี่มีไหม
ไม่มี
แล้วปฏิกิริยาตรงนั้นล่ะ
ไม่มี เราคิดได้ใช่เฮ้ย
เงียบเหรอ
อันนั้นผมนั่ง8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงฮะ กับ ครูใหญ่เนี่ย
อืม
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
โอ้ย นานมาก
เร็วสิ ลุกขึ้นมา
นี่20 นาที
ลุกขึ้นมาหลอก
หมดแล้วอ่ะ
ลุกขึ้นมาหลอนลุกขึ้นมาฝึกจิตลุกขึ้นมาฝึกใจ เงียบ
อือฮึ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ผีเบื่อหน้า
เออแบบนั่งไป
ผีกลัว
นั่งไป นั่งไป8 ชั่วโมงแล้วท่าไหนก็ไม่ดีเนาะอ่ะท่านี้ก็ไม่ดีหมุนแล้วหมุนใส่ลุกเร็วเร็ว
รู้
อ๋อ
นี่ท้าทายขนาดนั้นเลย
ใช่ตอนหลังถึงร้องอ๋อ แม่เขาไปแล้วเนาะ เขาไม่เจ็บไม่ปวดเราที่ท่าไหนยังโอยโอยโอย
อืม อันนี้กำลังสอนจิตตัวเองให้รู้ว่า
ใช่
ไอ้ที่เป็นอยู่นี่
เออแม่แม่อะ
คุณ
อืม
ไปแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยเราน่ะสิ ยังท่าไหนยังโอย
อืม
แม่ก็บอกว่าเราคิดได้ มึงไม่ต้องปงกูหรอกมึงอะปงสังขารตัวมึงเองเหอะ
อื
อืม
ม
ครับ
นะ
จึงร้องอ๋อขอบคุณนะแม่คิดได้แล้วคิดออกแล้วไปแล้วจ้าก็โสยาติธรรมโม
อืม
ทักบางสกุลนี่ก็ให้แม่แม่ไปละครับ <laughs> โอ้กว่าจะรู้เรื่องอ๋อออกมาเนี่ย
แล้วที่ มีไหม มีบางคนไปนั่งแล้วแบบ อย่างเช่นคุณละคนหนึ่งแหกกฎ
ครับ
มีคนแหกกฎบ่อยไหม
ก็มีนะมี
แบบตะเลิดออกมาเลยอย่างนี้มีไหมคะ
มี
มีใช่ไหม
มีแต่เขาจำได้
อืม
เขาจำทางได้ที่ว่าเขาไปเนี่ย ใช่ไหมฮะ
เขาจำทางได้เขาเลยวิ่งมาถูกทาง
อืม
ใช่
คนนี้จำได้แม่น
ที่จริง ที่กั้นเป็นคูน้ำอันนู้นอันเนี้ยการวิ่ง การตก
ครับ
การ ปะทะเนี่ย
อันตราย
ใช่
อืม
ถ้าไม่มีไอ้กอไผ่อย่างงู้นอย่างนี้นะ ตกน้ำตกท่าไปนี่นะ
อืม แต่เมื่อคืนนี้ที่ไปนั่งปฏิบัตินะคะก็มีผู้ชายมีผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นไปด้วยแล้วก็ตัวใหญ่มากแล้วก็
มันอันตราย
ไม่คิดว่าขึ้นไปถึง เขาไม่ได้รู้ว่าเขาต้องไปนั่งแบบนั้น
อือฮึ
คือเขาร้องไห้เดี๋ยวนั้นเลยเขาขอกลับ
ฮะ
อ่า
อืมคือมันสูงมาก
คือเขากลัว เขากลัว
อืม
คือเขากลัวเขาไม่คิดว่าต้องมานั่งกับโลงศพศพจริงๆอย่างเงี้ย
ใช่ จริง
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก เขาร้องไห้กลัวเลยจนพระอาจารย์ไปเกลี้ยกล่อมเมื่อคืนนี้
ๆใช่
เขาเลยนั่ง
อืม
แต่ก็นั่งแบบสั่นๆสั่นๆเหมือนคนหลอนนะคะ
ใช่ใช่
แต่ เขานั่งอยู่จนครบ
อ่า
เขายอมหลับตาถึง2 ชั่วโมงเขานั่งอยู่จนครบ เมื่อคืนนี้ พอครบแล้วก็ เราก็ได้มานั่งคุยกันซึ่งอัดรายการไว้แล้วเมื่อคืนนี้
ครับ
แล้วก็น่าจะปล่อยลงช่องพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็เย็นนี้ค่ะถ้ากลับจากนั้น
แล้วคลิปนี้ลงวันไหนครับ
คลิปนี้ก็เร็วๆนี้แหละค่ะก็คือพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
ก็ ทางช่องหมวยนะคะที่มาทำตรงนี้หนึ่งนะคะ ไม่ได้มีการลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้ ขออนุญาต เจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็ แม่ชีทุกๆท่าน และทุกๆท่านที่ดูแลอยู่ในจุดณสถานที่ป่าฤาชาแห่งนี้นะคะ ก็เขาให้อนุญาตให้ถ่ายทำแต่ว่าก็ถ่ายทำได้แค่
บางส่วน
เป็นบางส่วนนะคะ
เป็นบางส่วน
เพราะบางส่วนถ่ายให้ไม่ดูไม่ได้จริงๆท่านต้องมาดูเองค่ะ
ไม่ได้
อยากเห็นของดีต้องมาดูเองค่ะ
ขอเชิญครับ ขอเชิญ
มีอะไรดีๆให้ดูอีกเยอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝึกจิตได้จริง ฝึกตนได้จริง รู้จิตรู้ตน
ใช่
รู้จริง ป่านะฤาชา ยอมรับว่า เจ๋งจริง แล้วก็ทุกข่าวที่หมวยข้องใจ หมวยเดินทางไปทุกที่ เหมือนกับทุกท่านที่เห็นหมวยว่า ไปสายมูจังหวัดไหนมั่ง ไปตรงไหนมั่ง ไปประเทศลาวอยู่ตรงนั้นหมวยก็เสาะ ไปแทบทุกที่ที่อยากจะไป ที่รู้สึกว่ามันใช่ ที่รู้สึกว่าอยากจะไปไปหมด แต่ว่า ตรงนี้ มันก็มี หลายๆท่านที่หมวยมาทำข่าวพระป่าครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ครับ
เขาเลยบอกว่า ให้นักข่าวเนี่ยให้หมวยเนี่ย ไปปฏิบัติมาก่อน แล้วมาเล่า
ครับ
วันนี้เล่าแล้วนะคะ และท่านคนที่ท้าหมวยมาเนี่ย กรุณามาด้วยนะคะ เพราะเราอยากจะรู้ค่ะ
อืม
ว่าท่านจะมาไหม
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็สงสารคุณจ๊อบ คุณจ๊อบนี่ก็นั่นแหละ ที่ว่า จะวิ่งหนีเลย
อืม
เขาก็ เป็นลูกชายของเจ้าของนาคราฟิล์มทางช่อง 5 นะคะ แต่บังเอิญมาเจอกันไม่ได้นัดหมาย ต่างคนต่างมา พอมาเจอกันปุ๊บเราก็ตกใจเขาก็ตกใจว่าอ้าวทำไมมาวันเดียวกัน ซึ่งเมื่อวานนี้มีคนขึ้นมอแค่5คน
อ่า
แค่5คนเอง
ถือว่าน้อยมาก
น้อยมาก แล้วมอแต่ละมอจับได้ห่างกันมาก
อ๋อ
ไม่ได้
คนส่งเหนื่อยเลย
โอ้ คนส่งเหนื่อยเลยไม่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่ไกลกันเลย
ครับ
ครับ
ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ได้บรรลุอีกขั้นหนึ่ง
ขั้นหนึ่ง
ขั้นหนึ่งแค่ขั้นเดียวนี่แหละค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าผ่านขั้นนี้อย่างอื่น ไปได้ต่อ
ก็ผ่าน นะ
และยังจะไปต่ออีก
ใช่
เดือนหน้าไปจับมือผม
ไปไหนอะ
จับมือพิจิตร
ไปพิจิตรเหรอ
ใช่ชื่ออะไรนะ
ไทยบวร
ชื่ออะไร ไม่ใช่เราอะ
ชื่อลุงเต่า
หลวงเตา
อ๋อ
ที่นี่มามีแต่ได้กับได้อืม
โอเคตกลงไป ชัยบวร
อืม
ใจ
ครับผม
ใช่
บวร
โอเคไหม
ต้อง
ถ้า เดี๋ยวดูคิวก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้
ให้ดูใจเราก่อนดีกว่า
ไปน่ะไปแน่เพราะว่า
โอเคชนมือชนมืออ่า
ไปน่ะไปแน่
อืม
เพราะว่า มีนัดไว้อยู่
อ่า
อืม
มีนัดทางพิจิตรไว้อยู่ค่ะ
เร็วๆนี้
ได้ครับ
ไปน่ะไปแน่ แต่ว่าดูก่อนเพราะว่าช่วงนี้รับละครไว้อยู่ 2-3 เรื่องนะคะ
อ่า
ติดละครอยู่
คนนี้ก็ติดละครเหมือนกันครับดูทุกคืนเลย
ติดเรื่องอะไรนะ
ไม่ดูละครทุกคืนเลยครับเขาติดละคร
ใช่
ละครสารคดี
ถูกไม่มีอะไรฮะแค่ติดละครนะ
แต่ผมมี
ช่อง คุณนี่ช่องอะไรฝากช่องกับทีมข่าวได้เลยไม่มีปัญหา
สวัสดีครับ TikTok หนวดเยิ้มยิ้มแย้มครับเพจปั่นป่วนครับขอบคุณครับ
TikTok เก๋พาจิตครับ
นี่ล่ะ
ส่วนผมก็อยู่แบบ
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
เพื่อนสองคนอยู่แล้วช่วยกันทำอยู่แล้ว
ใช่ครับเขาเป็นทีมเบื้องหลังมากกว่า
โอเค
ใช่ฮะ
ลูกเต่าช่องอะไรครับ
ไม่รู้สิลุงเต่าเคยดูสมัยไหร่ล่ะปิดหมด
อ๋อไม่รู้ ปิดโหมด
ปิดหมด
ปิดหมด
พี่ฝากช่องพี่นะครับฝากช่องพี่นะครับ เดี๋ยวคนไม่รู้ครับ
<laughs>
แต่บางทีถ้าเราได้ยินเสียงนะถ้าเราได้ยินเสียงถ้าเราไม่คิดอะไรมันก็เราคิดว่าเป็นเสียงธรรมชาติมันก็คือเสียงธรรมชาตินะ
ใช่
ใช่
อย่างประสบการณ์ตัวผมอะ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินนะแต่เวลาเรามานั่งพิจารณานั่งว่ามันเสียงอะไรจริงๆที่ไหนได้มันเป็นพวกกบกระโดดตึ๊บตึ๊บมันก็เหมือนคนเดิน
ใช่
แล้วเราบางคนก็จะได้ยินเสียงตึ้งใช่ไหม ที่ไหนได้มันต้นไม้เนี่ยมันเยอะมากเลยกิ่งไม้มันร่วงกิ่งไม้มันเปราะมันปึ้งถ้าบางคนแบบคิดว่ากลัวมันก็คือกลัวเป็นผีแต่ถ้า
ใช่
อืม
เราคิดว่ามันเป็น กิ่งไม้ร่วงมันก็คือกิ่งไม้ร่วง
ครับ
มันก็จะกิ้งกุ๊กกุ๊กกุ๊กของมันใช่ไหม ส่วนที่บางคนบอกเคาะเสียงมีเสียงเคาะปึ้งปึ้งปึ้งบ้านผมมาเป็นบ้าน แบบ บ้านสังกะสีใช่ไหมเป็นแต่ก่อนเนี่ยเป็นสังกะสีผมก็จะได้ยินเสียงจิ้งจกอะเวลามันมาตีหางจะโดนสังกะสีทั้งปึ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 ้งใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นงั้นไม่ได้
ค่ะ อืม
ทุกอย่างคือผมจะบอกว่า บางทีจิตเรามันปรุงแต่ง
ใช่
ตรงนี้มันปรุงแต่งได้ยินเสียงจิ้งจกกระดิกหางได้ยินเสียง
ใช่
ค่ะ
ต้นไม้หล่นได้ยินเสียงคนเดิน เราลองคิดดูพิจารณาดูก่อนว่ามันใช่ไหม
อ่า
ถ้ามันไม่ใช่มันก็อาจจะเป็นแบบเสียง
เล็กๆน้อยๆใช่
เล็กๆน้อยๆเสียงธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วเรา
ถ้าเราปรุงแต่งขึ้นมาสิโอ้โห
แล้วตรงเนี้ย มันทำให้เรากลัวเอง จิตที่เราคิดว่าเฮ้ยมันมีแน่เรามาต้องเจอผีแน่ที่ไหนนะมันเป็นเสียงธรรมชาติแล้วเราจิตเรามันคิดว่าเป็นผีไปแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
บางคนนะอันนี้
สุดท้าย
อันนี้คือเขาบรรลุแล้วนะเนี่ยเขาบรรลุแล้วนะเนี่ยอืม
ได้บรรลุ
ผมเป็นคนชอบฟังธรรมะอยู่แล้วครับแล้วผมชอบฟังหลายอาจารย์
อืม
เกี่ยวกับพวก สอนฝึกจิตฝึกอะไรเงี้ย
ฟังอาจารย์แดงไหม
อาจารย์แดงกีตาร์โซโล่ใช่ไหม
ใช่ได้ฟังไหม
อ๋อ ฟังอยู่ฮะ
ธรรมะแท้
ติดใจ
ธรรมะแท้
ไม่มีคำปลอบใจ
ไม่มีคำปลอบใจฮะ
นะ
อืม
เนี่ยผมก็จะบอกประมาณนี้บางคนอาจจะไม่มีวิธีการแก้ความกลัวก็เอาวิธีนี้ไปคิดก็ได้ฮะ ว่ามันเป็นเสียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นมา
นะ
จริงๆคลิปนี้ก็บอกได้เลยนะว่าวิธีกำจัดความกลัวทำยังไง
อืม
ทั้งหมดในนี้ก็บอกมาเรียบร้อยแล้วบอกมาในตัวทุกคนอยู่แล้ววิธีกำจัดความกลัว
บอกใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็คือ อยู่กับตัวเองให้เป็น
ใช่
สั่งตัวเองให้ได้
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
สั่งตัวเองคนเนี้ยสั่งมึงอย่าบ้ามึงอย่ากลัว มึงหลอนเองมึง
อืม
นี่แหละประมาณนี้
เดี๋ยวทิ้งท้ายให้ลุงเต่าฝากข้อคิดหน่อยครับที่วันนั้นที่บอกอะที่เก็บการเก็บเงินไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ
ใช่ โอ้ย
ได้อันนี้ออนได้เชื่อผมดิ
ได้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 
ได้ออนได้ออนได้เก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าอะไรนะ ได้เชื่อผมดิแต่ลุงเต่าเร็วนิดเดียวเร็วๆอันนี้เดียว
ลุงเต่านิดเดียว
อันนี้เดียวนิด
ฮะ
นิดเดียวลุงเต่า
เดียวนิดเดียว
เงินมีไหมน่ะไม่มี
ไม่มีเพราะว่าอะไร
จีบแม่ค้าบ้าระบงหลงกะหรี่เอาไอ้นั่นเน่าเป้าไอ้นี่ดีทำงานทั้งปีไอ้นั่นกินหมดเลย
ไอ้นั่นคืออะไรอะครับ
อันนั้นแน่
ใช่แค่นั้นแหละ
ชอบชอบชอบเดี๋ยวมีต่อเลย <laughs> บังเอิญเจอเจ๊หมวยหน้ามึนนะคะ มีผู้หญิงคนเดียวก็สู้นะคะบอกไว้ก่อนนะคะหน้ามึนค่ะ ก็สนุกสนานแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะ
อ่า
ครับ
คะ ค่ะ